ผมทำคลิปหนึ่งไปก็ผมบอกว่าพอได้พอเถอะครับอ่ะ จะเป็นสายไหนซื้อมาแพงแค่ไหนหรือว่าสายเลือดดังแค่ไหนถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ ไม่ต้องปลอบใจตัวเองหรอกครับทิ้งเถอะครับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ อ่า เขาเรียกว่า พูด ให้กำลังใจ เอฟ ซี เนาะนะครับอ่านะครับ นะเราก็ต้องไปฝึกสายตาเราฝึกความเก่งเราให้มันดูไก่เก่งออก นะก่อนที่จะซื้อทุกครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นไก่ที่มันสู้ไก่แล้วเนี่ย ถ้าเรามีถ้าเขามีคลิปให้เราดูได้มันก็จะดีนะครับ นะ ผมก็เคยซื้อมาเยอะแล้วแหละนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับ คำถามนี้นะ ผมก็พูดไปในตอนนั้นแหละพอตอนนี้เนี่ย เอฟ ซี คนหนึ่งแบบเหมือนเขาจะแบบเสียดาย ไก่เก่งเขานี่แหละ เขาอาจจะซื้อมาแพงอาจจะเป็นแบบแบบเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าไปนะในเรื่องของเขาเขาว่าเสี่ย ผมก็สายใหญ่นะ แต่ผมตีแล้วมันก็ยังไม่ผ่านหรอกมันก็อาจจะแบบ คือมันอาจจะตีได้แค่แบบแถวๆบ้านแค่นั้นเองนะผมตีดูคักแหละจังแล้วแบบ ตีมึงคักแล้วล่ะอะไรเงี้ยตีดู เยอะแล้ว จังแล้วตีกับลุงตีอะไรหมดแล้วเออ ตีกับไก่นวมก็ยังผ่านยากอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า ถ้าผมเอาไปผสมเนี่ย สักแม่หนึ่งเนี่ยแล้วลูกออกมามันจะเก่งเหมือนปู่มันไหมอะไรเงี้ย เออเหมือนเขายังแบบศรัทธาในสายเลือดอยู่แต่ถามว่าผมก็เลยตอบเขาไปว่าได้ครับ มีโอกาสเก่งเหมือนปู่กันปู่เขานะครับ นะจริงๆมันก็ได้เลยแต่ผมแต่ว่า ถ้าไม่อยากจะเสียเวลาเนี่ยนะครับ นะถ้าไม่อยากเสียเวลาเนี่ยถ้ามันมีเวลาหรือว่ามันแค่แม่เดียวนี่ก็ก็ทำได้ครับ ทำได้นะครับไม่ ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะหรอกนะครับถ้ามันมีเวลามีแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบไม่อยากจะเสียเวลาเลยเนี่ย เอาพ่อเงินล้านแม่เงินแสนมาทำโอกาสมันดีกว่าครับบางทีมันก็ถามว่าตัวเสียมีไหมสิบ สิบ เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมีแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตีล้านได้ทุกตัวนะที่ตัวไม่เสียตัวไม่เสียก็คือมันก็อาจจะแบบถึงสนาม อ่าถึงสนามได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหไก่พ่อเป็นล้านแม่เป็นแสนแล้วแล้วมันจะออกมาเก่งได้ทุกตัวออกมาขายได้ตัวละหลายแสนไม่ใช่นะครับ นะคือโอกาสมันดีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีกว่า นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีกว่ากับ กับสายที่แบบ ไม่รู้อะเราชอบของเราอะเราก็เออตัวนี้เราชนะหมื่นสองหมื่นมาเรามาทำ ลูกตีได้เป็นล้านก็มี เออนี่อันนี้อันนี้แปลกอันนี้น่าสนใจนะครับเห็นไหมครับไก่บ้านๆมาเป็นไก่เงินล้านเยอะแยะไป นะครับนะมันเป็นไปได้ครับแต่มันมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ นะครับที่เราผสมเหมือนจะผสมเหมือนจะมั่วก็ว่าไปแต่มันเป็นไปได้ ครับ